คุณเป็นคนหนึ่งหรือเปล่าที่ต้องคอยทำตัวให้ถูกใจทุกคน ต้องฝืนยิ้มทั้งที่ใจตัวเองนั้นมันไม่ไหวแล้ว ต้องยอมรับทุกคำขอทั้งๆที่ตัวเองก็แทบไม่มีแรงเหลือ เราก็ไม่ได้อยากทำให้ทุกคนพอใจ แต่เราก็กลัวว่าจะทำให้ใครนั้นผิดหวัง จะไปบอกคนอื่นว่าเรานั้นไม่ไหว แต่เราก็กลัวว่าจะถูกมองไม่ดี เหมือนเรากำลังแบกของหนักขึ้นเรื่อยๆ แต่ตัวเองก็ไม่มีแรงเหลือที่จะแบกมันแล้ว ผมอยากให้คุณลองคิดดู ถ้าวันหนึ่งคุณกล้าหยุด แล้วหันมาฟังใจตัวเองมากกว่าเสียงของใครๆ คุณอาจได้ค้นพบเวอร์ชั่นใหม่ที่ทั้งเบาสบายและก็มีความสุขมากกว่าที่เคย ในวันนี้ผมจึงมีวิธีที่จะทำให้คุณนั้นดูแลใจของตัวเอง ในตอนที่คุณต้องแบกรับความคาดหวัง ความคิดเห็นต่างๆจากภายนอกมาฝากครับ หนึ่ง จงยอมรับว่าเรานั้นไม่สามารถตอบรับทุกคนได้ ก่อนที่คุณจะตอบตกลงอะไร ให้คุณหยุด สาม วินาที แล้วถามตัวเอง ตอนนี้ฉันกำลังรู้สึกยังไง ถ้ามันรู้สึกหนัก คุณสามารถปฏิเสธได้ เพราะถ้าคุณทำอะไรในตอนที่คุณรู้สึกไม่ดี มันก็ยากที่คุณจะทำมันให้ออกมาดีได้ครับ สอง ให้ความสำคัญกับตัวคุณเองก่อน ถ้าคุณนั้นเอาแต่ให้คนอื่นจนไม่ได้มีเวลาให้กับตัวเอง ไม่ได้ทำในสิ่งที่คุณต้องทำ ไม่ได้ทำให้ตัวคุณเองนั้นมีความสุข จนตัวคุณไม่ได้รับอะไรกลับมา คุณจะเริ่มหมดแรง คุณจะเริ่มหมดไฟ จนทำให้คุณนั้นไม่สามารถมีความสุขได้ การให้ตัวคุณเองนั้นมันเหมือนกับการชาร์จพลัง มันยิ่งทำให้คุณทำสิ่งต่างๆได้ดีขึ้น สาม กำหนดขอบเขตให้กับตัวเอง กล้าพูดคำว่าไม่ให้กับสิ่งที่มันทำให้คุณออกจากเป้าหมาย สิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกไม่ดี สิ่งที่ทำให้คุณนั้นไม่มีความสุข การตั้งขอบเขตไม่ได้แปลว่าคุณนั้นเห็นแก่ตัว แต่มันคือการบอกโลกว่าคุณก็ต้องให้ความสำคัญกับตัวเอง คุณก็ต้องเคารพตัวเองด้วย คืนนี้ผมอยากให้คุณลองเขียนหนึ่งประโยคสั้นๆให้กับตัวเอง ให้คุณเขียนออกมาว่า ฉันนั้นไม่จำเป็นต้องทำให้ทุกคนพอใจ แต่ตัวฉันต้องพอใจในตัวเอง แค่คุณเขียนออกมา มันจะทำให้คุณรู้สึกว่า คุณนั้นยังรักตัวเอง คุณคอยดูแล คุณอยู่เคียงข้างตัวคุณเอง คุณนั้นไม่จำเป็นต้องแบกโลกทั้งใบไว้บนไหล่ คุณไม่จำเป็นต้องเป็นถังขยะอารมณ์ของใคร และคุณไม่จำเป็นต้องถูกชอบ คุณถึงจะมีคุณค่า คุณนั้นมีคุณค่าตั้งแต่คุณยังไม่ทันทำอะไรเลยด้วยซ้ำ วันนี้ขอให้คุณเลือกตัวเองบ้าง เพราะต่อให้โลกทั้งใบจะไม่เข้าใจคุณ แต่ตัวคุณควรอยู่เคียงข้างและเข้าใจตัวคุณมากที่สุด ก็เป็นกำลังใจให้นะครับ บ๊ายบายครับ ผม ToeyChanin ครับ